โตแล้วเลิกแบ๊วละค่ะ น้องมิย่าสลัดผ้านุ่งบิกินี่ในวัย สิบหก ปี อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของพีททองเจือ และภรรยาสาวเจงวิไลลักษณ์ ทองเจือมาพร้อมลูกๆทั้งสามคน น้องมิย่าน้องเซย่าและน้องโรเตอร์ ซึ่งเราจะได้เห็นภาพน่ารักๆของพวกเขาในอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในวันนี้เราจะพาไปส่องความแซ่บของน้องมิย่าในวัย สิบหก ปีกันค่ะ ที่น้องมิย่าและครอบครัวไปพักผ่อนหย่อนใจกันที่จังหวัดภูเก็ต และแน่นอนค่ะไปทะเลทั้งทีก็มีบิกินี่กันหน่อย ที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพตัวเองมาในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีสันสดใส โดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมมิย่าทองเจือ จะสวยแซ่บสมวัยขนาดไหนไปชมกันจ้า